สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแชร์เรื่องการลงมือทำแบบสม่ำเสมอ ผม jacob ritpaya เชื่อไหมครับว่าผมมาใช้เวลา สิบ ปี สิบ กว่าปีนะครับในการที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างทำอะไรเหรอครับ ผมเนี่ยเคยล้มเหลวเนาะล้มเหลวในชีวิตครอบครัว ล้มเหลวในธุรกิจ มีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งผมทำธุรกิจแล้วผมเจ๊ง ผมเคยมีรายได้วันละ ห้าหมื่น วันละ ห้าหมื่น นะครับ แล้วผมก็ใช้เงินแบบเหมือนสำล้อถูกหวย มันก็ก่อปัญหาให้กับชีวิตของผมมากมาย แล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ ผมเศร้ากับชีวิตมาก ผมหาเงินเก่งมาก แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าผมอะเสียใจกับตัวเอง เชื่อไหมครับ ธุรกิจเจ๊ง บ้านโดนยึด รถโดนยึด เมียทิ้ง แล้วมันทำให้แบบผมอะเศร้ามากกับชีวิต แล้วผมก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันก็หาเงินเก่งนะ ฉันก็มีความสามารถนะ แต่ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันเลยทำให้ผมมา มาทบทวน ผมอะเคย เคยอ่านตำราเล่มหนึ่งเนาะของจอห์น เอฟ เคนเนดี เขาถามว่า อย่าถามนะว่าคุณจะได้อะไรจากประเทศนี้ ให้ถามว่าคุณจะทำอะไรให้กับประเทศนี้ ซึ่ง message อันเนี้ยมัน มันทำงานอยู่ในหัวผม พอมันทำงานมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ หลังจากที่ผมล้มเหลว ผมชีวิตพังมันเจ๊ง เจ๊งกระบงอะครับ ผมก็เลือกในการที่ว่า เออ อะ ก่อนตายสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมขอทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อประเทศชาติบ้าง โอ้ มันฟังดูดี มันฟังดูแมนมากเลยใช่ไหมครับ มันฟังฟังดูสุดยอดมากเลย yes yes เลย แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผมตัดสินใจเลือกอะไรดี ด้วยอายุด้วยวัยเนาะ ผมตัดสินใจที่จะไปทำงานกับผู้ป่วยทางจิต ผมจึงตัดสินใจเรียนจิตวิทยาคลินิก แล้วหลังจากนั้นผมก็มีความหวังวาดหวังว่าจะไปทำงานในโรงพยาบาล ช่วยผู้ป่วยจิตเวช แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ผมก็ผิดหวังเนาะในการที่ผมเรียนจิตวิทยา แล้วก็มีความตั้งใจท่องทฤษฎีจนหัวงอกเลยอะ แล้วมันก็ไม่ได้เติมเต็มเนาะ พอผมไปทำอะ มันก็ไม่ได้ฝัน มันไม่ได้สวยงามเหมือนที่คิด เหมือนที่คาดหวัง เหมือนสิ่งที่วาดหวังเอาไว้ มันก็ทำให้ผมเสียอกเสียใจเนาะ ผมก็กลับมาพิจารณาว่า เฮ้ย แล้วสาขาจิตวิทยาเนี่ยมันรุ่งเรือง มันเจริญรุ่งเรืองใน ในที่ไหน ผมก็มาดูมันก็รุ่งเรืองอยู่ใน ในการตลาด การบริหาร การพัฒนาผู้คน ผมก็เลยตัดสินใจมาอยู่ในสายพัฒนา จะเป็นพวกสาย training สายอบรม หรือว่าโค้ช หรือว่า training ผมเชื่อไหมครับ พอผมไปอยู่ในกระบวนการนี้ ผมก็ฉีกตำราจิตวิทยาทิ้งหมดเลย แล้วผมก็ไปอยู่ในสายพัฒนาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าเตาหลอมเลย ให้เขาหลอมผม ให้เขาพัฒนาผม ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะได้อะไร เมื่อผมไปอยู่ใน ในการฝึกในการ train อันนั้นน่ะ มันก็ทำให้ผมเนี่ยได้เกิดการค้นพบอันหนึ่งว่าในสายพัฒนาเนี่ย ก็ได้เห็นเลยว่ามันก็ไม่ได้เติมเต็มผม เพราะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขา make money ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกบริษัทต่างชาติเนาะที่เข้ามาทุ่มเท หลายๆคนก็มา make money แต่สิ่งที่ตามมาหนึ่งที่ผมได้เจอคือว่า ในสายพัฒนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถทำให้คนเนี่ย stand หรือยืนให้กับตัวเองได้จริงๆ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าคนดังหรือพวกไอดอลหรือพวกนักสร้างแรงบันดาลใจหรือว่าโค้ชทั้งหลาย ผู้มีสำนักในการพัฒนาคนเนี่ยมั่งคั่งร่ำรวย แต่คนไปเรียนเนี่ยก็จ่ายเงินจ่ายซ้ำจ่ายซ้อนจ่ายซากจนทำให้ผมเห็นว่าเอ้า มันไม่ได้แก้ปัญหาจริงๆเนี่ย สุดท้ายผมก็เลยมาสร้าง ทำ อ่าทำเอง train เองเนาะเริ่มจากไม่พร้อมทุกคนก็ชี้หน้าว่าผมหน้าอย่างมึงอะทำไม่ได้เก่งก็ไม่เก่งสำเร็จก็ไม่สำเร็จเมียมึงก็ยังทิ้งมึงยังเป็นหนี้กูอยู่เลยไอ้จ้าคอปมึงบ้าเปล่าทำไมมึงมาทำเนี่ย แต่แน่นอนมันเป็นคำพูดของคนนั้นคนคนนั้นเขาพูดเพราะเขาไม่มีความฝันนี่ เขาไม่ได้อยากทำนี่ก็ในเมื่อคนไม่มีความฝันคนไม่มีอยากทำอ่ะเขาไม่อยากทำอ่ะเขาก็พูดแบบนั้นนะใช่ไหมล่ะครับ พอผมทำไปทำมาเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาก็อ้าปากค้างเหมือนกันว่าเฮ้ยคุณจาขอบคุณทำได้ยังไงวะเนี่ยผมว่า อยู่ในสายพัฒนาคนมาเป็นสิบปีเนี่ยผมยังไม่กล้าเลย มันทำให้ผมได้เกิดการค้นพบว่า จริงๆอ่ะความฝันของคนอื่นกับความฝันของเรามันคนละเรื่อง แต่ความฝันของผมเนี่ยผมสร้างมันผมลงมือทำผมลงมือทำสม่ำเสมอทำทั้งที่ไม่พร้อม ทำทั้งทั้งที่ทุกคนเนี่ย ไม่สนใจทำทั้งที่ทุกคนเนี่ยชี้นิ้ว ดูถูกดูแคลน แน่นอนมันก็มีบางคนเนี่ยที่ support ที่ให้กำลังใจผมแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าผมอ่ะไม่ได้สนใจคนพวกนั้นเลย ถ้าผมสนใจอ่ะแน่นอนผมคงไม่มาถึงขนาดนี้ ผมทำมาสิบ สิบกว่าปีเนาะจากการที่เรียนรู้ไปสักสามปีแล้วมาลงสนามบุกเบิก Pioneer ในการทำหลักสูตร ซึ่งผมเอาหลัก basic มากเลยนะครับหลัก basic ของพุทธศาสนาเนี่ยที่พุทธเจ้าท่านสอนบอกว่า ให้ตนน่ะแลเป็นที่พึ่งแห่งตน แล้วก็เอาจิตวิทยาที่เรียนมาแล้วก็เอาประสาทวิทยาเนี่ยเอาสามส่วนเนี่ยมาผสมมา mix and match เอามาฟิวชั่นเอามา blend จนทำหลักสูตรแบบ basic ง่ายมากเลยครับ สิ่งสำคัญก็คือทำยังไงจะให้มนุษย์เนี่ยเขาศรัทธาทำยังไงจะทำให้มนุษย์เขาเชื่อถือและศรัทธาตัวเอง ซึ่งอันนี้มันยากมาก คนส่วนใหญ่เนี่ยรู้ว่าต้องศรัทธาต้องเชื่อถือตัวเองแต่ ไม่สามารถยืนได้ เพราะไม่มั่นใจไม่ศรัทธาตัวเอง คนส่วนใหญ่เนี่ยพร้อมที่จะเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อผีเชื่อสางเชื่อพญานาคเชื่องูเชื่อหมาเชื่อแมว แต่ตัวเองไม่เคยเชื่อไม่เคยศรัทธาเลยมันน่าเศร้ามากไหมล่ะครับ แน่นอนมันไม่มีคนกล้าพูดแบบนี้เราจะเจอคำพูดที่แบบ ทำให้เราตกหลุมอ่ะ คุณชาขอบอย่าไปพูดแบบนั้นนะ อ่าไม่เชื่ออย่าไปลบหลู่อย่าไปลบหลู่เอาตรงๆนะ คุณว่าคนเหล่านี้โคตรอ่อนแอเลยอ่ะ เรา เราควรจะทำยังไงให้คนหนึ่งคนเนี่ยศรัทธาตัวเองเคารพตัวเองเชื่อถือตัวเอง สอนตัวเองได้อบรมตัวเองได้บอกตัวเองได้เป็นเพื่อนกับตัวเองได้ ทำไมไม่ทำล่ะครับ แน่นอนมันยากคนส่วนใหญ่ไม่อยากจะรับผิดชอบไม่อยากจะสแตนไม่อยากจะยืนให้ตัวเองพร้อมจะชี้นิ้วพร้อมที่จะมองไปข้างนอกนั่น ซึ่งผมมาเป็นคนหนึ่งที่ออกมาจากวงจรอุบาท ออกมาจากซอมบี้เหล่านั้นน่ะ คือสิ่งที่มันจะทำให้แก้เวรแก้กรรมพวกคุณได้คืออะไรรู้ไหมครับ การที่คุณน่ะสามารถจะ พึ่งพาตัวเองศรัทธาตัวเองเชื่อถือตัวเอง ยกตัวอย่างอย่างน้องลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยรู้ไหมกว่าเขาจะเต้นเก่งขนาดนั้นนะเขาฝึกมากี่ปีห้าหกปี ต้องไปเต้นตั้งแต่สิบโมงเลิกสี่ห้าทุ่มติดต่อกันน่ะ เขาทำแบบนั้นจนจนเกิดความชำนาญ เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเกิดมาจากการลงมือทำแบบสม่ำเสมอลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เหมือนกันจากการที่ผมลงมือทำสม่ำเสมอและต่อเนื่องอ่ะ จนผมค้นพบความลับอันหนึ่งว่าการลงมือทำสม่ำเสมอนั่นแหละ มันเป็นจุดแห่งชัยชนะ ทำไมผมถึงแบบยังต่อสู้และยังยืนอยู่ เพราะว่า ผมมั่นใจและผมก็ยืนให้กับตัวเองแบบนั้นเลยครับ ขอบคุณนะครับ